สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยก็มีเรื่องที่แสนน่าประทับใจ จากเกมที่เพิ่งผ่านมาเองนะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยแม้ว่าสาวกปีศาจแดงเนี่ยนะครับผมก็จะต้องเสียใจกันไปนะครับจากการที่ตัวของแมนยูเนี่ยบุกไปแพ้เวสต์แฮมถึงลอนดอนสเตเดียมซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยก็เซ็งกับดาวิดเดเคอาร์มากเลยถูกไหมนะครับจากจังหวะที่เขาเนี่ยเสียประตูนั่นเองนะครับผมแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนยูเองเนี่ยก็ไม่สามารถตีไข่แตกให้มันอย่างน้อยเสมอได้นะครับก็แพ้เวสต์แฮมไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับผมแต่เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การมาตอกย้ำแฟนบอลของปีศาจแดงแมนยูหรอกนะครับว่าแพ้เวสต์แฮมมาแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังเกมต่างหากมันมีสัญญากันอยู่นะครับผมระหว่างสองนักเตะของสองทีมนั่นก็คือตัวของดีแคลนไลท์กองกลางจากเวสต์แฮมแล้วก็กองหน้าของแมนยูอย่างตัวของมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองครับทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะอังกฤษเหมือนกันทั้งคู่ถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของไลท์เองอ่ะก็มีข่าวลือกับแมนยูด้วยนะครับผมและตัวของเขาเนี่ยก็หายป่วยกลับมาทันลงสนามในเกมนี้แล้วก็ช่วยเวสต์แฮมชนะแมนยูไปได้โดยฟอร์มของเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าประทับใจเลยครับโดยจุดที่สวยงามเนี่ยก็คือตัวของไลท์กับตัวของแรชฟอร์ดอ่ะเข้าสัญญากันไว้ว่าหลังเกมเนี่ยเราจะมาแลกเสื้อกันให้เสื้อกันนะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่าตัวของไลท์เนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นกับเสื้อตัวที่เขาใส่แข่งได้เพราะว่าในระหว่างที่จบเกมเนี่ยนะครับผมในขณะที่ตัวของไลท์กำลังจะเดินเข้าไปในอุโมงค์เพื่อไปยังห้องแต่งตัวเนี่ยนะครับเขาได้เจอกับหนูน้อยคนนึงอยู่หนูน้อยคนนั้นเนี่ยใส่เสื้อเวสต์แฮมแล้วก็กำลังร้องไห้อยู่ทำให้ไลท์เนี่ยก็เลยเข้าไปหาหนูน้อยคนนี้ว่าเป็นอะไรไหมร้องไห้ทำไมล่ะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็กอดเด็กคนนี้ไปนะครับผมซึ่งเด็กคนนี้เองเนี่ยนะครับก็ได้ขอเสื้อไรท์ได้ไหมตัวของไรท์เองก็บอกว่าได้สิแต่นายรู้อะไรไหมว่าจริงๆเนี่ยตัวของฉันสัญญากับแรชฟอร์ดเอาไว้ว่าเราจะให้เสื้อกันแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันให้เสื้อนายเองอ่ะเอาเสื้อของฉันไปเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกตัวที่มันอยู่ข้างในห้องแต่งตัวเนี่ยค่อยเอาไปให้แรชฟอร์ดนะตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเขาก็ถอดเสื้อออกมาให้เลยบ่นนิดหน่อยว่าเจ็บไหล่ก่อนที่จะมอบเสื้อเสื้อนี้เนี่ยให้กับตัวของหนูน้อยซึ่งหนูน้อยเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้กอดกันอีกครั้งซึ่งก่อนตัวของไรท์จะจากไปอ่ะก็ได้บอกว่าเฮ้ยเป็นเด็กดีนะไอ้หนูมันก็เลยกลายเป็นภาพสุดประทับใจที่ต้องบอกกันเลยว่าตัวของไรท์เองเนี่ยยอมผิดสัญญาเพื่อช่วยให้เด็กคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้อยู่เนี่ยได้มีความสุขในวันวันนั้นขึ้นมานะครับภาพภาพนี้เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากและแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยก็ต่างชื่นชมเลยนะว่านี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมากๆยิ่งกว่าผลการแข่งขันของกีฬาฟุตบอลกีฬาฟุตบอลเองอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นการห้ำหั่นกันของทีมสองทีมแต่ผมคิดว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ลูกกลมๆครับมันคือการสอนให้เราได้รู้จักถึงการมีน้ำใจเป็นนักกีฬามันคือการสอนให้เราได้รู้จักการมีวินัยมันคือการสอนให้เราได้รู้จักการแบ่งปันผู้อื่น และมันอาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนด้วยนั่นเองครับ ก็เลยคิดว่าฟุตบอลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นมากกว่าแค่ลูกกลมๆเป็นอย่างมากเลย และสิ่งที่ตัวของดีแคลนไลท์เนี่ยได้ทำลงไปเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าประทับใจเป็นอย่างมาก และแรชฟอร์ดเนี่ยก็คงจะไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรกับการที่เขาผิดสัญญาหรอกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่สวยงามประจำพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งเกิดมาที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ